สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่เดือนใหม่ของ มกรา ปีหกแปดนะครับผมก็วันนี้เรากลับมา ถ่ายคลิป กันอีกเหมือนเดิมนะพี่ๆนะที่ห่างหายไป น่าจะหลายวันอยู่นะครับผมวันนี้ผมมาเปิดคลิปด้วยกับ location ใหม่นะครับผม ซึ่ง location นี้เป็น ห้องพักนะครับเป็นห้องพักสองชั้นนะ ซึ่งที่นี่ มีคุณยายนะครับเสียชีวิตคาห้องนะ แล้ว มี ญาติพี่น้องนะฮะ มาพบศพนะฮะ แล้วก็เจอวิญญาณแกยังวนเวียนอยู่นะครับผม ซึ่งมีหลายคนนะครับที่ยังคิดว่าแกยังอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนไปพิสูจน์กันนะครับผม กับหอพักสองชั้นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับพี่ๆ โอเคครับพี่ๆก็เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผมก็เรากลับมา ทำคลิปกัน อีกเช่นเคยนะพี่นะก็ห่างหายไปหลายวันนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่ๆนะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะพี่ๆนะ ก็วันนี้ ผมมากับ location เขาเรียกว่า ตึก หอพักนะครับ ซึ่งมีคุณยายนะเสียชีวิตอยู่ในห้องนะทุกคนนะ แล้วญาติพี่น้องนะฮะ เหมือนว่าแกยังไม่ไปไหนนะครับผมเหมือนว่าวิญญาณยายก็ยังอยู่นะทุกคน ไปเราลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนลื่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 น เฮ้ย ใครอ่ะ ใครครับ หุยกลับมาก็เอากันเลยเหรอ ใครครับ คุณยายหรือเปล่า เจอเจ้าที่เจ้าทาง เฮ้ยทุกคนมีของด้วยว่ะ พี่เกียร์เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แวบเข้าห้องไป อุ้ย ห้องคุณยายหรือเปล่าครับอือหือเพิ่งเห็น พี่พี่ พี่พี่ครับมีพวงมาลัยด้วย สวัสดีครับดวงจิตดวงวิญญาณ สวัสดีปีใหม่นะ ถ้าดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะช่วยปรากฏร่างปรากฏกายให้ให้พวกผมเห็นหน่อยนะครับให้คนดูให้ได้เห็นนะครับ แต่มีเงาดำวิ่งเข้ามาในห้องนี้ทุกคน เสื้อผ้าที่นอนยังอยู่ นะครับ ยาย อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ คุณยาย ถ้าคุณยายยังอยู่ใจยายช่วยปรากฏร่างปรากฏกายให้ผมได้เห็นด้วยนะครับ อุ้ย เฮ้ยประตูมันฝืดมากเลยอ่ะ ทุกคนหนึ่งเก้านะครับ ในห้องนี้ อุ้ย คุณยายจ๋า คุณยายยังอยู่ไหมครับ ถ้าคุณยายยังอยู่คุณยายสื่อสารหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยมันมายังไงอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ ทุกคนมันยังมีของยังอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงใครเดินอ่ะ เฮ้ย ดวงจิตดวงวิญญาณ คุณยาย อยู่เจ้าที่เจ้าทาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ทุกคน มีใครได้ยินเสียงปะ มีใครได้ยินเสียงปะ เสียงใครหัวเราะ ตัวอะไรเดินวะ ใครหัวเราะครับ คุณยายหรือเปล่า ถ้าเป็นคุณยายนะ ช่วยปรากฏร่างปรากฏกายหน่อยได้ไหมครับ หุยอะไรอ่ะ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย ทุกคน ห้องน่ากลัวมากเลย คุณยาย คุณยายยังอยู่ไหมครับ ช่วยปรากฏร่างปรากฏกายได้ไหมครับคุณยายหรือเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่ยังอยู่ณที่แห่งนี้นะ ช่วยปรากฏร่างปรากฏกายให้ทุกคนได้เห็นได้สัมผัสนะครับผม คุณยาย คุณยายช่วยออกมา ปรากฏร่างปรากฏกายได้ไหมครับ ถ้าคุณยายยังอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเหงื่อแตกมากนะครับ คือห่างหายไปนานแล้วความกลัวมันครอบงำผมทุกคน ความกลัวมันครอบงำผม สุปินานาง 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 จิตเจลุนิ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เงาอะไร เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยใครครับ พี่ๆครับ พี่ๆ อุ้ยต่อแตนเต็มเลยอ่ะทุกคน ใครครับ อุ้ยขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ สวัสดีครับ คุณยาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยต่อหน้าเลย เฮ้ย ไม่มีลมอ่ะ ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงอะไรปะ ถ้าคุณยายยังอยู่นะคุณยายช่วยสื่อสารนะครับ ปรากฏร่างให้เห็นชัดๆนะครับ อุ้ยทุกคนยังมีต่อแตนอยู่เลยอะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงกระเดิน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะมีแต่มีตอนแต่ตอนแตนอุ้ย มีตอดมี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 แตนเต็มเลยครับพี่พี่ มันไม่ปลอดภัยครับผม สวัสดีจ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะ เฮ้ย ดูดิ ยังมีตัวอยู่เลยอะ ไม่ปลอดภัยขอลงก่อนนะครับ โอเคครับพี่ๆก็ ผมขออนุญาตลงก่อนนะเพราะแตนเยอะมากครับ รังแตนเยอะมากนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อี พี หน้านะพี่ๆนะก็ค่ำคืนนี้ขอ ราตรีสวัสดิ์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีนะครับ